บ่อบ่อบ่อนี้ใช้อะไรครับเนี่ย อาหารเนี่ย
ส้มปั่นส้มครับ
อ๋อ อ๋อ ส้ม
ส้มกับ
ส้มกับฟักทอง
ทอง นั่นนะครับ
อ๋อบักอื้อ บักอื้อ พร้อมกิน
ถ้า
พร้อมกิน
จะกินนะครับมันดูดนี่นี่ดูดนะ
อ๋อนี่ไงโอ้ มันมา นี่มันมา
มันมาเดี๋ยวมันแห้งเราต้องให้อย่างนี้นะ
นี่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 มันมา นี่มันมา เอามาจริงๆนี่ มาจริงๆเห็นไหม
ครับมันแห้งแล้วให้อย่างนี้
เนี่ยดูดูใต้นี้เนี่ยดูใต้นี้ที่มาไหมเนี่ย ตรงเนี้ย ดูตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เปิด
ฮึบอ่า
เอามาจริงเนี่ย มาจริงเห็นไหม มันมากิน นี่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 มา มากินครับ เนี่ยมาจริงด้วยไม่ ไม่ได้หลอกครับ มากินจริงๆเลย เห็นไหม อ้วนครับ อ้วนอ้วนอ้วนสมบูรณ์ดี
นี่ให้ให้ให้นี่เราอย่างก็ให้อย่างนี้ยามากินดี
อ่ะ โอ้โห
หมอทำเป็นแล้วเริ่มแล้วนะ
โอ้เลยรู้ทางแล้วครับ รู้ทางแล้วครับ
<laughs> รู้ทาง
ไปดูดูดูตัวนี้นะครับ ใช่ไหมนี่ตัวนี้นะ
ใช่ครับครับ
เราจะดูตัวนี้นะเราขยายดูซูมดูดิ ว่าว่าใช่ไหมตรงนี้ มีไม่มีมีไม่มี
เนี่ยมันกิน โอ้เพียบ
มีมี เปิด โอ้เพียบครับ
น่า
เพียบจริงครับ
อ่า
โอ้ใช่แล้วครับ อย่างนี้ โอ้ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ เขามากินเขามากินจริงๆด้วย
กินครับ
เออเขามากินครับ โอ้ โอ้บุญส่งเขา
ดูแต่นอนเริ่มเลย
เชี่ยวชาญแล้วครับ อืม โอ้มาจริงเลยครับ มาจริงนะครับ นี่ครับ มากินจริงเลยครับ
นี่ผมเพิ่งไฮกี้ยากมานะนี่นะ
เนี่ยมาเลยครับ เนี่ย มาจริงครับ เขามาเอง ไม่ไม่ได้เชิญใช่ไหมเขามาเองนะ
ไม่รู้ ของข้าวของหวานมากินเลยกินของข้าวแล้วมากินของหวานก็มาก็นุ่มๆอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ครับ อ๋อ กินของคาวแล้วมากินของหวาน นี่นี่นี่ นี่บ่อนี้คุณส่งเพิ่งทำเมื่อกี้นะครับ
ถ้าเมื่อกี้ยาก็มาผมปั่น
อ๋อส่งเมื่อกี้เพิ่งทำเมื่อกี้นี่
ลองมาดู
อ่า นี่ครับ เป็นไงครับ นี่คือ คือบ่อ
นี่ดูนะ
ที่บุญส่งเพิ่งทำเมื่อกี้ นี่ครับ นี่ครับ บ่อนี้นี่ โอ้โห สวยงามครับ สวยงามมากเลย ก็ทุกอย่างไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อไม่ได้หาเลย เป็นแนวทางพอเพียง
ถ้าเร็วจะมันที่ออกนี่ครับเอาไปกินนะครับนี่นี่
แล้วมีหนอนเพียงพอไหม มีหนอนเพียงพอที่จะให้ไก่ให้
มี มี เยอะนี่
อะไรไหมเดยนะ อ๋อนี่นี่อะไรเนี่ยเนี่ย
มีเข้าห้องบินครับมีเข้าห้องบิน
อ๋อ นี่จะเอาเข้าห้องบินนี่นี่จะเข้าห้องบิน
ครับนี่นี่มันนี่มันจะเป็นอย่างนี้ออกดำอย่างนี้ครับนี่
อ๋อนี่เข้าห้องบิน อ๋อ จะไปบินละเนี่ยอ่ะ
ครับนี่
อ๋อ เขา เข้าฌานเนาะ
ครับกระชานจะไปบิน
เข้าฌานแล้วก็บิน อ๋อเขาเป็นผู้พิเศษ
ครับ
เอาไปดูซิ ไปดูห้องบินหน่อยนะครับ เชิญ เชิญทางพาไปดูห้องบินหน่อยครับ เปิดประตูไปดูห้องบินหน่อยครับ ของเรามีเป็นส่วนเป็นส่วนนะครับ อ้าว เปิดไปดูห้องบิน เอาเปิด เปิดห้องบินดิ เปิดหน่อย เปิดเข้าไปดูหน่อย เอาไม่ได้เข้าห้องบินนานแล้ว ไปดูสิ
ไม่ใช่
โอ้ทำอะไรครับเนี่ย
ขุดไข่ค่ะ
อ๋อขูดไข่ อ๋อกลางคืน กลางคืนรูดไข่เหรอ กลางวันขูดไข่ อ๋อ
กลางคืนก็ไม่ได้รูด
อ๋อไม่ได้รูดเหมือนกันน่ะ อ๋อไม่ได้รูด นี่ครับ ให้ดูห้องบินนะครับ เห็นไหมครับ
ดูห้องบินเลยวิวไปดูแม่บิน
อ๋อแต่คนนี้บินไม่ได้ครับ คนนี้แบบว่า
หนักเกิน
บินไม่ได้ครับ แบบว่า อยู่กับพื้นอยู่กับพื้น นี่ไงเห็นไหมครับไข่ไข่ อ๋อเพิ่งจะเริ่มขูดนะครับ
จ้ะ
อืมเพิ่งจะเริ่มขูด มามุมนี้หน่อยครับเพราะว่ามุมนี้มันบังเต็มหมดอ๋อนี่ครับ อ๋อเพิ่งจะเริ่มนะครับนี่ครับอ๋อเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มโอเค
จ้ะ
ไข่มันอยู่ตรงไหนครับอ๋อมันอยู่ตรงนี้นะ
อยู่นี่
อ๋อมันอยู่ตามตามไม้เนาะอยู่ตามนี่นี่อยู่ตามไม้นี่มันไข่นี่วางไข่นี่
จ้ะ จ้ะ
นี่ครับเห็นไหมครับ อ่า ก็ นี่ไข่เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไข่เสร็จแล้วก็
มรณภาพ
เออเขาเรียกว่าอะไรนะถอดจิตนะ ถอดจิต
ไม่ใช่มรณะอะไร
คือคือก่อนที่เขาจะบินเนี่ยเขาจะเข้าฌานก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
เข้าฌานนี่คือเป็นดักแด้นี่ก็คือว่า
จ้ะ
ไม่กิน
ไม่กินไม่
จำศีลอยู่นิ่งๆใช่ไหม
จ้ะ
จากนั้นก็ พอเข้าฌานเรียบร้อยแล้วก็ ถอดกายทิพย์ออกมา
จ้ะ
บินได้ใช่ไหม
จ้ะ
อ่าพอบินได้ปุ๊บทีนี้ก็เป็นไง นี่ไง บินได้ก็
เดี๋ยวจะสังขาร
อ่าขยายพันธุ์นะ สืบสานตำนาน ตามแนวพอเพียงเสร็จแล้วก็เป็นอะไรต่อนี่ ละสังขาร
จ้ะ
เออเหลือแต่ร่างอันไร้วิญญาณอยู่ตรงนี้นะครับเอาไปทำอะไรครับให้ไก่เนาะ
ให้ไก่
อ๋อให้ไก่นี่นี่นี่ครับ
ผสมทำอาหาร
เยอะไปหมดเลยเห็นไหม แต่ตัวเป็นๆก็ให้ได้นะตัวนี้ก็ให้ได้นี่เดี๋ยวต้องเก็บเนี่ยนี่ต้องเก็บหมดเลยนี่เก็บไปแล้วก็ไปอัดเป็นเม็ด
จ้ะ
ให้ไก่
เก็บ
อันนู้นอะไรครับคุณป้อมเนี่ยตะกร้านั้นอะไรครับ ตัวใช่ไหมครับ
ตัว จ้ะ
ตัวที่พร้อมบินเนาะอ๋ออันนี้อันนี้จำศีลสิ
จำศีล
นี่ฤาษีนี่ฤาษีเออนี่ฤาษีแต่อันนี้เป็นไงอันนี้อันนี้
<laughs> อันนี้ฟักไข่
อันนี้ อันนี้คือ เหาะเหินเดินอากาศบินได้แล้ว
จ้ะ
เออแล้วอันนั้น เป็นไรเนี่ยไม่อาบน้ำไงมันตอมเต็มแข้งเต็มขาเลยนั่นน่ะ ฮะ
กลิ่นหอม
มันตอมเต็มแข้งอ๋อกินหอมตอมเต็มเลยเนี่ยตอมหน้าตอมตาตอมตัวเลย
<laughs> ต้อง ต้องแม่มัน
เป็นไงครับแบบ รูดรูดมันมันนำโรคนำอะไรไหมครับตัวนี้
ไม่มี
อ๋อไม่มีนะครับแข็งแรงนะครับ
มีแต่ทำให้จักรจี้
อ๋อมีแต่กินดีใช่ไหมครับกินดีอยู่ดีนู่นครับเห็นไหมครับ มันออกมาจากตรงนู้นแหมบอบินบอบิน